เรื่องที่ 6 การวาดรูปร่างตกแต่งสไลด์ การวาดรูปร่าง ในการใช้เครื่องมือวาดรูปร่างประกอบสไลด์ เพื่อเลือกรูปร่างต่างๆ ที่ต้องการนำมาตกแต่งสไลด์ โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ 1. คลิกแท็บแทรก 2. คลิกปุ่มคำสั่งรูปร่าง 3. คลิกเลือกรูปร่างตามที่ต้องการ ในที่นี้ยกตัวอย่าง การวาดรูปร่างหกเหลี่ยม คลิกเมาส์ที่จุดเริ่มต้น และลากเมาส์กำหนดขนาดรูปร่าง สำหรับการวาดรูปร่างต่างๆ จะมีเทคนิคพิเศษดังนี้ 1. การกดปุ่มชิปบนแป้นพิมพ์ พร้อมกับวาดรูปเส้นตรง และเส้นตรงที่มีลูกศร จะทำให้เส้นทำมุมทุกๆ 45 องศา 2. การกดปุ่มชิปบนแป้นพิมพ์ พร้อมกับวาดรูปสี่เหลี่ยม จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 3. การกดปุ่มชิปบนแป้นพิมพ์ พร้อมกับวาดรูปวงรี จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นรูปวงกลม 4. การกดปุ่มชิปบนแป้นพิมพ์ พร้อมกับวาดรูปหลายเหลี่ยม จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านเท่ากัน